นิพพานเนี่ยคือการถอนจากอัตตาตัวตน ถอนจากความมีความเป็นในตัวในตนนี้เรียกว่านิพพาน นิพพานคือลักษณะของการเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏ ดังนั้นถ้ามันยังมีความรู้สึกปรากฏก็ยังไม่นิพพานเพราะเรายังยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นอยู่ เฮ้ยอารมณ์เนี้ยมันไม่ทำไม่ได้ทำไม่เคยทำได้มาก่อนปัจจุบันทำได้มันไม่เคยคิดออกปรากฏมันปิ๊งขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยอันนี้ยังยินดียินร้ายในอารมณ์นั้นอยู่ก็ยังไม่เรียกว่านิพพานเรียกว่าสุขเวทนาเพราะฉะนั้นเรายังแยกไม่ออกอารมณ์มันมีสามสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา พอเวลามันไปมีอะไรที่มันมันทำให้เราดีใจมันปิ๊งออกมาเนี่ยสุขเกิดเลยดีตัวทันทีเนี่ยสุขเกิดถ้ายังมีการเกิดไม่ใช่นิพพาน แต่พระอรหันต์เนี่ยเขายินดียินร้ายอะไรพระอรหันต์นิ่ง นิ่งไม่ใช่ร่างกายไม่ไหวติงนะไม่ใช่นั่งเฉยๆยิ้มแย้มแจ่มใสตามปกติแต่ไม่เอาอารมณ์นั้นมาเป็นอารมณ์ของความสุขในใจเพราะไม่มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นแค่รับรู้ยิ้มมีความสุขได้ภายนอกดูมีความสุขแต่ในใจเนี่ยเงียบสงบราบเรียบไม่เข้าไปยินดียินร้ายความสุขนั้นดับไปก็เฉยๆความสุขเข้ามาก็เฉยๆแต่ในทางกลับกันเวลาความสุขของเราเข้ามาเนี่ยเราจะดีใจมากแต่เวลาความสุขดับไปเอาแหละความทุกข์เริ่มกลับมาเยือนแทนเหมือนเดิมแล้วความหดหู่ความเสื่อมสลายแต่ทำลายนิพพานไม่เสื่อม ดังนั้นถ้าเราบอกว่าภาวะนิพพานมันแวบขึ้นมานิดนึงแล้วมันก็เสื่อมไปก็ไม่ใช่นิพพานมันเป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นชั่วขณะหนึ่งอาจจะเป็นอารมณ์ปีติดีตัวขึ้นมาแล้วก็เลยไปจับไว้อันนี้ยังเป็นการจับได้ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ยังจับอารมณ์ได้ก็แสดงว่ายังมีอารมณ์อยู่แต่ถ้าจับอารมณ์ไม่ได้เลยแปลว่าไม่มีอารมณ์แล้วเพราะฉะนั้นถ้ายังมีอารมณ์เกิดปรากฏได้ก็แสดงว่ายังมีการเกิดและยังมีการแก่ยังมีการเจ็บยังมีการตาย เวทนาเป็นเหตุอะไรเป็นเหตุเกิดของเวทนาเวทนาเกิดขึ้นได้เพราะผัสสะเป็นเหตุ ตาหูจมูกลิ้นกายไปกระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสมมติตาเราไปมองสิ่งที่เราชอบความพอใจมันเกิดขึ้นมันก็ดีใจลื้นขึ้นมาเนี่ยเวทนาเกิดแล้วตาเราไปเห็นเหมือนเดิมแต่สิ่งเนี้ยไม่น่าพอใจเลยเรารู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังกับมันความทุกข์ก็เกิดพอเวลาตาไปเห็นเฉยๆไม่รู้สึกอะไร อาสุขอาทุกขมสุขะก็เกิดคืออารมณ์อุเบกขามาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอารมณ์มันเกิดได้แสดงว่ายังไม่ไม่นิพพานยังมีการเกิดเวทนาเป็นเหตุให้เกิดอะไรตัณหาความอยากย่อมตามมาได้ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอะไรอุปทานความยึดมั่นถือมั่นย่อมเกิดมาได้อุปทานย่อมทำให้เกิดอะไรภพภพคือความคิดตึกติดตึกถึงสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นด้วยเจตนาย่อมเกิดก็ได้เมื่อภพเกิดอะไรเกิดตามมาชาติคือการเกิดปรากฏชราคือความแก่มรณะคือความตายย่อมเกิดขึ้นตามไปตามลำดับเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่ใช่สภาวะนิพพานเป็นสภาวะของอารมณ์ที่ยังเกิดปรากฏอยู่จำไว้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในใจนั่นเรียกว่ายังเกิดอยู่ถ้ายังเกิดต้องเกิดต้องดับได้สิ่งใดเกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวดับไปนิพพานไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเกิดปรากฏไม่ได้ตั้งอยู่ก็ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏเลยเพราะไม่มีการเกิดจึงปรากฏสิ่งใดให้เห็นแจ้งไม่ได้